I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาลุยในโหมด ซี โอ วี นะครับ เป็นโหมดเก็บแต้มนะครับผม ในเกมนี้ถ้ามองจากฮีโร่ทีมเราเนี่ย ผมมองว่าค่อนข้างเล่นยากนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่มี ซี ซี นะครับ แล้วก็ช้างเองเนี่ยก็ไม่มี ซี ซี นะครับ ผมคิดว่าช้างคนนี้นี่น่าจะติดเม็ดแน่นอนนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย คนไม่ค่อยเล่นช้างกันนะครับผม ในเกมแบบนี้เนี่ยนะ ยิ่ง mage เป็น Tulen อย่างเงี้ย เรายิ่งไม่มี ซี ซี เลยนะครับ เกมนี้ผมมองว่าค่อนข้างเล่นยากนะครับผม ซี ซี ของเราเนี่ยที่จะดีๆเลยเนี่ยคือ ulti ของลาวิลนะ มันมีแค่นั้นจริงๆนะครับผม ที่เหลือเนี่ยต้องอาศัย skill play ส่วนตัวในการฆ่าทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคีร่าหรือว่าอันเลนนะครับ ซึ่งอันเลนก็นั่นแหละทุกคน ผมไม่ค่อยเจอเลนโหดๆเท่าไหร่นะครับ และตอนนี้คือเราโดนเวทบูด้วยนะครับผม และอันเลนเจอกับมีน่าครับ ยิ่งฟันยิ่งเก็บ stack ครับผม ถอยออกมาก่อนนะครับ คีร่าเข้าไปเล่นให้นะครับ โอเค เราเก็บมาได้หนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวเรารีบเดินกลับไปรับ wave เลนกลางนะครับผม อย่างน้อยก็ได้สักตัวก็ยังดีนะครับ ฟึบ โอเค ได้มาหนึ่งนะครับ ได้สองตัวนะครับผม เมื่อกี้ต้องเดินอ้อมหน่อยนะ เพราะว่าลิเลียเนี่ยเขาดักตอดเลือดเรานะครับ ในเกมนี้เนี่ยผมหาคนเล่นด้วยได้ยากมากเลยนะ คีร่าก็ไม่ใช่ตัวที่เล่นต้นเกมนะครับ คีร่าเขาก็ต้องการของแล้วก็ต้องการคนชงให้นะครับ ส่วนผมเนี่ยก็ต้องการคนชงให้เช่นกันนะครับผม ซึ่งมันก็เลย ต้นเกมเล่นยากนะทีมเราอะ่ะ ผมเล่นกับคีร่าได้อยู่แหละ ก็ช่วยๆกันส่ง damage นะครับ น่าจะได้ค่าหนึ่งตัวอยู่นะครับ คีร่าเจอกับหยานนะครับผม หยานที่เดินมาแท็กกลางครับ ก็ ถือว่าคีร่าทำโทษได้สวยนะครับผม flick เลยนะครับผม เผื่อแบบ เพื่อนเราฆ่าไม่ได้นะครับ เมื่อกี้นี้ที่เรา flick เนี่ยเพราะว่าเรามี Thunderclap เนาะก็คือ passive นะครับ flick เข้าไปเนี่ย passive มันก็ช็อตเลยนะครับผม แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยคีร่าเขาเก็บได้นะครับ เขาฆ่าได้ offlane ที่ชอบเดินแท็กกลางเนี่ยก็ดักได้ไม่ยากครับ ยังไงเขาก็ต้องเดินกลับเลนครับ เขาไม่ไปไหน เราจะไม่เดินเสี่ยงเข้าไปนะครับ เราจะแบบอ้อมๆเข้าเอานะ จังหวะเมื่อกี้นี้ ถ้าเกิดเดินเข้าไปเมื่อกี้นี้ก็น่าจะโดนสวนตายนะครับ เอ่อผมคิดว่า red เราเนี่ยไม่น่าจะอยู่แล้วนะครับ บัตเตอร์ไฟอาจจะเข้าไปเอา red แล้วก็ได้นะสำหรับ red ที่เลนล่างนะครับ ลิเลียกำลังเดินกลับนะครับผม โอเคบัตเตอร์ไฟอยู่นี่แต่มี red มาด้วยนะ ไม่รู้ อ๋อเป็น red ตัวเองนะครับผม red เรายังอยู่นะครับ เลนล่างเยอะมากนะ ผมจะขึ้นไปเล่นบนนะครับ เพราะว่าลงล่างไปเนี่ย โอกาสฆ่าได้น่าจะค่อนข้างน้อยนะครับ เราลองเดินขึ้นมาเล่นบนดู โอเค ไม่ได้ครับ แต่ว่าได้ flick ก็สวยแล้วนะ คือได้ flick แบบนี้ทำหยานหย่องได้อยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็มารับเลนกลางเหมือนเดิมนะครับ โอ้โดนคอครับผม แต่มีน่าจะล้มแล้วนะครับ โอเค สวยครับผม โอ้บัตเตอร์ไฟ โอ้ ไม่น่ารอดทุกคน แล้วอันเลนเข้าไปฆ่าลิเลียมาได้ครับ แล้วก็น่าจะต้องแลกด้วยชีวิต หรือเปล่า แต่เถียงอยู่ เอายังไง โอเค ไม่รอดอยู่ดี <laughs> โอ้โห เฮ้ย เองก็ดุไปบัตเตอร์ไฟเพื่อน นั่นช้างนะ จะล้มช้างในป้อมเลยเหรอ โหดไปหรือเปล่า ผมน่าจะ แย่งไม่ได้นะครับผม เลนล่างโดนได้นะครับลิเลียนี่ก็ได้เหมือนกันแต่ลิเลียจะตายนะครับ ถ้าดูจาก minimap แล้วตายแล้วนะครับผมลิเลีย ผมว่า carry เราคุ้มนะครับผมไม่ต้องทำอะไรคนก็เข้ามาให้ค่านะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะแลกด้วยชีวิตก็ดีกว่าตายฟรีนะครับเพราะตรงนี้ เขา skill หมดกันแล้วนะครับผมเอลสุ ตีเอาต้องแท็กไป บัตเตอร์ไฟวิ่งเข้ามานะครับ ulti ไปที่มีหน้าแล้ว flicker หลบครับผม เอามาเดี๋ยวบัตเตอร์ไฟเอ็งห้าวเหรอ double kill ไปนะ ได้แบบนี้มาก็รวยครับผม ไอช็อตเมื่อกี้เนี่ยคือถ้าเกิดผมไม่ใช้ flicker เนี่ย ulti ของผมเนี่ยมันก็จะติด Butterfly นะครับผม ก็เราก็ต้อง flicker หลบเอาเนาะถ้าเกิดเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับก็สามารถใช้ flick ได้เลยไม่ต้องงก flick นะครับถ้าเกิด flick แล้วมันได้ค่านะครับผม แต่ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจำเป็นจะต้องออกตัดเลือดนะครับผม เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยตัวดูดเลือดมีหยานกับ มีหน้านะครับ และรูปเกมของเราเนี่ยคือมันก็เป็นเกมตามด้วยนะครับผมถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดมันเป็นเกมตามเนี่ยผมจะออกตัดเลือดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ใช่เกมตามแล้วนะครับผมเราได้ป้อมเขามาก่อนนะก็ถือว่านำแล้วนะครับ แต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยมันเป็นมีน่าครับและ carry เราเป็นลาวิลครับลาวิลสามารถปั๊ม stack มีน่าให้ได้ปั่นได้เรื่อยๆนะครับผมตรงนี้ก็มีตัดเลือดหน่อยนะครับจะได้ save ไว้นะครับผม ลาวิลได้บนมาด้วยนะครับสวยอยู่ครับแต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับแต่ว่าช้างก็เดินขึ้นไปช่วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเล่นกลางกับคีร่าเลยก็ได้นะครับผมเอาป้อมกลางนะครับ ถ้าเกิดได้ป้อมกลางเนี่ยคุ้มกว่านะครับแต่คีร่าเลือกที่จะไปไล่ลิเลียนะครับและหยานเข้ามาครับผมตรงนี้ถอยออกมาก่อนหยาน flicker เข้ามาเล่นครับ โอ้ยแล้วเก็บคีร่าไปด้วยครับแต่ว่าลิเลียรอดหรือเปล่าไม่รอดนะครับผมเลือดน้อยๆนี่ผมเอาแน่นอนนะครับ เคลียร์นกขึ้นไปก่อนนะครับผมแล้ววิ่งขึ้นไปช่วยครับ โอ้โหแต่บัตเตอร์ไฟนี่คือมี stack นะครับผม ไม่ค่อยน่าเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย เฮ้ยอเลนเก่าเกินเพื่อน โคตรเก่าไปค้ำยันป้อมในเลยทุกคน ราคาได้ด้วยนะประเด็นน่ะอุ้ย เก่าเกินแต่ผมว่าไม่น่ารอดนะ น่าจะโดนปิดแล้วล่ะ เรียบร้อยครับโดนล้อมจับ ไม่รอด เกมนี้นี่คือมีหน้ามีทั้งลาวิลปั๊ม stack อันเลนปั๊ม stack นะครับผม เล่นมันแน่ๆนะครับมีหน้านี่คือปั่นแบบปั่นมันเลยปั่นหัวหมุนน่ะ พยายามอยู่ไกลๆเขาไว้นะครับผม <laughs> ไม่อยากโดนดึงนะ เอ้ย stun โดนนะ stun โดนอย่างนี้ก็ต้องมอบแล้วล่ะเรียบร้อย <laughs> นายคือคนซวยนะลิเลียน่า เราป้อมกลางไม่ได้นะครับเพราะว่าหยานเนี่ยเขามารับนะครับผม เดี๋ยวเก็บ stack กับนกตัวเล็กก็เดี๋ยวไปเล่นกับเพื่อนหน่อยละกันนะครับสำหรับเนเลส อืมไม่น่าได้นะครับผม เมื่อกี้นี้เอลสูเหมือนจะตีแล้วนะครับ เล่นกับลาวิตรงกลางได้อยู่นะครับผม แวนการ์ดเข้านะครับ หยานน่ายังมี ulti อยู่หรือเปล่า ulti แล้วครับผม โอเค ก็ต้องยอมครับถ้าเกิดหยาน ulti ก็อย่าไปสู้เขานะครับผมก็ปล่อยเขาไปนะครับรอ ulti เขาหมดแล้วเราก็ค่อยเล่นก็ได้นะครับผมถ้าเกิด เจอหยานนะ เพราะว่าพวกหยานที่มี ulti เนี่ยไว้ใจไม่ได้นะครับผมมันจะ burst เราตายตอนไหนก็ได้ถ้าเกิดมันลำเข้มๆเนี่ยผมบอกเลยว่าหายภายในสองวินะครับผม อย่าไป ประมาทมันนะครับสำหรับหยาน โอ้แล้วดูดิมีหน้าผมปั๊ม stack มันเลยครับปั่นปั่นปั่น <laughs> ปั่นรัวๆครับผม ผมก็เก็บ stack เหมือนกันมาดิ ขวามือเพื่อนบวกแล้วครับ ใช่หรือเปล่านาย ใจเย็นนะ โอ้โห อะไรวะน่ะ <laughs> มันเข้าไปรวมกันถึงข้างในป้อมเลยว่ะมันเดือดเกินกว่าทีมเราอ่ะ ฆ่าหยานไม่ได้อยู่นะแต่ก็นั่นแหละ ตายสามครับผม คำเดียวเลย ทำทำไม ในผมเนี่ยก็จะโอ้เสียป้อมด้วยผมดูทรงอะ ป้อมนี้ ไปลึกไม่ตามแล้วนะ โอ้ย ตายไหม โอเคตายอยู่ อยู่ๆเพื่อนเราก็โยนหมดทุกคนผมต้องเตือนสติเพื่อนหน่อยละ โอเคพิมพ์ยากเหลือเกินนะ <laughs> โอเคถือว่าเราเตือนสติเพื่อนแล้วนะครับผม เอาจริงๆผมไม่ค่อยมาพิมพ์อะไรแบบนี้นะอันเนี้ยคือจริงจังไงทุกคน <laughs> เก็บเม็ดไงเอออยากได้แต้มไงทุกคนก็ไม่อยากแพ้นะครับ ก็เลยต้องแบบ ปกติผมไม่ค่อยพิมพ์หรอกทุกคน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะพิมพ์ไปเนี่ยแล้วเพื่อนจะฟังหรือเปล่าด้วยนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าเราได้เตือนสติเพื่อนนะ คือผมเห็นหลายรอบแล้วว่า <laughs> อันเลนน่ะมันห้าวนะคือคือช็อตที่มันได้มันก็ดีอะ แต่ช็อตที่มันไม่ได้ มันก็เป็นแบบนั้นอะมันก็เป็นโยนนะครับผม แล้วทุกครั้งที่เข้าไปฆ่าได้เนี่ยก็ก็ก็จะตายเสมอนะแต่ แต่ถ้าเกิดฆ่าได้ด้วยแล้วตายเนี่ยคือมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากครับก็เท่าทุนครับแต่เนี้ยคือ ตายเสร็จเสียกลางดีนะไม่เสีย ยันป้อมในนะครับผม แล้วผมมาตายไปด้วยนะครับตัวลิเลียฟิกเล่นด้วยนะครับ มีหน้าอยู่หุ้มหน้าเรานะครับ อืมเสีย dark ด้วยนะเนี่ยทุกคน เอาอีกอะ เพื่อนผมไปอีกอะ <laughs> โอ้ นายเลิกบวกได้ไหมเพื่อน ขอร้องล่ะ คือก็เข้าใจ feel อันเลนแหละ มันก็ต้องฟันน่ะ นะมันมีดาบมันก็ต้องฟันน่ะนะ แต่ ก็ฟันดูสถานการณ์หน่อยเพื่อน ลิเลียเจ็บนะครับ เกมเรามันได้เปรียบทุกคนเราไม่ต้องไปทำถึงขนาดนั้นนะครับแค่เราทำคลิป ทำคลิปไปเรื่อยๆคุมเกมไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่า อ่าการเงินของเราเนี่ยมันจะค่อยๆฉีกขึ้นไปเรื่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวพอ เงินเรานำมากๆเราก็ค่อยเล่นเยอะได้นะครับ อย่านันติ ถอยครับ ถอยยาวๆครับผมอืมอเลนไปว่ะแล้วลาวิวก็ยิงด้วย โอเคผมเข้ามาทำไมดีกว่า คือก็แค่ถอยออกมา reset เมื่อกี้เนี่ยช้างมารับช้างมารีให้แล้วนะครับ แล้วแบบอเลนเข้าไปลาลาวิวก็ยังตามไปยิงด้วยอีก คือแบบ มันน่าจะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบแหละ ถ้าเกิดเพื่อนเข้าเราก็ต้องเข้าตามอ่ะ เหมือนผมเมื่อกี้เนี่ยที่ผมแบบ พยายามเข้าเข้าไปช่วยเพื่อนอ่ะ จริงๆคือมันถอยได้แล้วนะครับผม ไม่เป็นไร น่าจะแพ้นะทุกคน เกมเนี้ย เพราะว่า คีปเข้าอ่ะ คีล่ากันคนเดียว เฮ้ย นายจะโชว์ปาฏิหาริย์อย่างนั้นเหรอคีล่า เฮ้ย แล้วเราไม่แพ้ แต่เราไม่แพ้ไง ไปเพื่อน สักทาง ล่างได้นะ ล่าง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  ล่างไม่มีป้อมนอกเลยนะเพื่อน เราได้นะบาแหลกล่างอ่ะ ผมไปแล้วใครไม่ไปผมไป ใครไม่ไปผมไป เอาบูก่อนด้วยครับ ชิล คือเมื่อกี้เนี่ยคีล่าโคตรเท่ มันหลบ มันหลบเกี่ยวของมีน่าได้ว่ะทุกคน หลบ หลบ skill สองของมีน่าได้อะแล้วมีน่าก็เสีย ulti ด้วย แล้วคีล่าคือตัวปิวเลย skill สองคีล่ามัน เอ้า โอ้ยแต่ไม่ได้อะ โอ้โห คีปมันไม่เข้าอะดิเพื่อน เฮ้ยหรือว่าคีปเข้าวะแต่ อืม มีคีล่าเข้าไปฝืนตีคนเดียว เมื่อกี้นี้ถ้าลาวิว เอาด้วยก็น่าจะได้อยู่ครับ แต่ตรงนี้เราก็ต้องถอยแล้วล่ะ เอ้ย ผมน่าจะเอาได้นะ ไม่ได้ละ ถ้าฆ่าได้น่าจะโดนปิดแน่นอน ถอยดีกว่า เฮ้ย ลาวิว นายไปยิงแบบนั้นทำไมอ่ะ อ้าว ตายหรือเปล่าดีกว่า โอเค รอด ช้างไปช่วยได้ทันนะครับ อันเลนทำคลิปล่างสูงมากๆเลยครับ ฝั่งนู้นเนี่ยต้องกลับไปกันล่างนะครับผม โอเค มีบัตเตอร์ไฟกลับไปกันนะครับ ลาวิวยิงอติไปแล้วครับ ดอกนี้โดนใครหรือเปล่า ไม่โดนใครนะครับผม แล้วอันเลนเจ้าเก่าเจ้าเดิมจะเป็นพี่คนเดิมหรือเปล่าที่จะต้องเสียชีวิตชัดเจน <laughs> ทำไมมันถึงเป็นแบบเนี้ยทำไมอันเลนมาถึงเล่นแบบเนี้ยทุกคน ไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจเลย ทำไมอ่ะ ทำไมต้องทำถึงขนาดนั้นด้วย เอ้ย ถอย ถอยเพื่อนถอย ถอย เราอย่าตายเพิ่ม แค่รออันเลน คีร่ากำลังทำคลิปบนอยู่ เราแค่กันคลิปพอเพื่อน เราทำได้ โอเค สวย ช็อตไปให้เขากลับบ้านช้าๆ นั่นแหละ นั่นแหละ มาติดอากอดี้ผมไปอยู่นะถ้าจะ warp ก็ warp กันนานนะครับแล้วคีร่าได้ป้อมบนมาแล้วนะครับผม ตามไปถึงที่สุดโอ้มัน flick เหมือนกันว่ะทุกคน คือไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หรอก ถอยไหมพวกเรา หมู่เฮา เราจะตายกันเบิด ถอยเถอะ โอเคสวยเพื่อน หยอกหน่อยนิดนึง ไม่เข้าสุดนะอเลน ทำอะไรอย่าวู่วามเป็นห่วงคนเดียวเลยผมเนี่ยเป็นห่วงอเลนคนเดียวเลย <laughs> ชอบตัดสินใจอะไรที่มันแบบวู่วามอ่ะ เฮ้ยมาแล้วครับผมกระสุนกระสุนนี้ ผ่านหน้าไปแล้วก็ไปโดนใครไม่รู้ที่อยู่ในป้อม น่าจะเป็นลิเลียนานะครับ ช้างเติมเลือดถอยก่อนก็ได้นะ แล้วก๊อตจะเกิดนะครับผม มี passive อยู่นะครับ เรายึดให้ได้อยู่ skill check ไป มีหน้าเพิ่งเดินเข้ามาเราโดนซูมด้วย คีล่าไปแล้วครับผมตามคีล่าเลยครับ คีล่านี่แหละ ตัวความหวังของหมู่เฮา เฮ้ยคีล่าเราติดอยู่ในข้างใน dark อะทุกคน โอ้ยอ่ะเอาบัสทางไงยังไงดี ยังไงดีบัส ต่อเลย ตายไหมตายครับผม ถอยเติมเลือดแป๊บ คือเมื่อกี้เนี่ยบัตเตอร์ไฟอ่ะ เขาเลือกที่จะมาใส่คนไว้ทุกคน <laughs> แล้วผมยืนกันอยู่สามคนนะครับบัตเตอร์ไฟมันจะไปไหวยังไงนะครับ แล้วอันเลนนะครับผมเหมือนจะไปแอบตายอยู่คนเดียวนะครับน่าจะเป็นโดนหยานนะครับผม เอาทุกทางจริงๆว่ะอันเลนคนเนี้ย เอาทุกทางจริงๆ แทงเลยเพื่อนเราจะตีละ น่าจะได้นะครับผม ถ้าลิเลียไปแบบโป๊กสองขวนตายหมดอะไรเงี้ย สวย ต้องงั้น เอาเลยแล้วกันบูตัวเนี้ย ขอเลยกันเติมเลือด กลางไหม ต้องกลางก็ล่ะเพื่อนมีทางเดียวที่จะต้องปล่อย ปล่อยเถอะ บรรกาศออกนะยังไม่ปล่อยอีกเหรอ เออ เก็บ stack หน่อยขอเก็บ stack หน่อย โอเคไม่ได้ stack นะครับผมแต่ว่าค่อยๆเก็บไป สามละ ถ้ามี stack ก็อาจจะโอ้ยโดนดึงโอเคสวย ไม่ต้องห่วงครับมันเป็นช้าง แล้วมีคนโดน stun แล้วยังไงต่อ พีอันเลนมาแล้วครับตัวเปิด ตัวเปิดเราเปิดแล้ว โอ้ยทรงไม่ดีเลย ไอ้แต่ได้อยู่ หรือเปล่าวะ โอ้เหมือนจะไม่ได้ละโอเคถอย flicker มา นวดไปครับเขามีกันสามคน ซึ่งผมมี passive และมี ulti ผมสามารถไล่ได้หนึ่งคนนะ ออกไปก่อนเลย ตายเกิดไปนะครับ เจ็บมากบัตเตอร์ไฟ น่าจะติดเคียวนะครับผม ผมช็อตหมดอะไม่สนผมช็อตหมดไม่สนแล้วเพื่อนตีบ้านจบเกมสวย <sighs> จี จี ครับผมเกมนี้ ก็เป็นเกมที่ <laughs> ลุ้นมากนะครับ ลุ้นอันเลนอะ <laughs> ลุ้นคนเดียวเลย คือลง ซี โอ วี เนี่ยผมแบบลุ้นทุกเกมนะครับผมลุ้นว่าแบบเออเราจะเจอทีมโอเคไหมนะครับแล้วทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะโหดเกินไหมหรือว่าฝีมือพอๆกันนะครับถ้าเกิดเจอฝีมือพอๆกันเนี่ยมันก็ไหวครับแต่ถ้าเจอทีมนู้นเนี่ยโหดกว่าทีมเราเนี่ยก็สู้ยากนะครับผมแต่เกมนี้คือ คีร่าเล่นดีมากนะ ช้างก็เป็นช้างเม็ดส้มนะครับผม ช้างก็ถือว่าช่วยเพื่อนดีนะครับ แต่ว่าอาเลนนี่คือโยนไม่พักเลยนะครับผม ชื่อหยานนะครับแคสเปอร์แมวเป้า <laughs> อันเลนชื่อแมวเหมียวโอเคเป็นคู่ปรับกันนะครับถึงว่า ตบกันไม่หยุดเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไปกันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ